สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับตั้มจากร้านตาตั้มแหลกนะครับพาทุกท่านมาดูรถคันนี้ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นรถ Hyundai H1 สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะครับตัวนี้แค่เห็นก็ต้องไม่ต้องบอกแล้วครับว่าเป็นรถของใครนะครับผมลูกค้าสั่งทำตัวแหลกขนาด1.40 เมตรคูณ2.20 เมตรนะครับทรงคอกนะครับ สีแดงพร้อมแฟริงสีแดงนะครับนี่ครับเราทำสีแดง powder coat ให้หมดเลยนะครับ เข้ากับ body ของตัวรถนะครับพร้อมด้านหลังนะครับเราก็จะทำบันไดด้วยครับแล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้ครับ โลโก้สีขาวนะ แข็งแรงครับตัวนี้ขึ้นได้จริงอะนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการวางของด้านบนนะครับเพื่อจะ เวลาไปต่างจังหวัดนะครับก็จะวางของด้านบนนี่ครับสามารถใส่ของได้เยอะมากครับ ให้ดูกันรอบๆนะครับ ว่า เป็นยังไงนะครับนี่ครับ เห็นมาแต่ไกลเลยครับแบบนี้ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สั่งตัวแหลกใส่รถรุ่นต่างๆนะครับหรือสีไหนนะครับอยากได้สีไหนนะครับบอกทางร้านมาได้เลยครับผมทำได้ทุกสีนะครับผม ร้านเนี่ยอยู่ปากซอยรัตนาธิเบศร์14นะครับถนนรัตนาธิเบศร์ไปมาสะดวกแน่นอนครับแบบนี้ครับ เนี่ยครับติดถนนใหญ่แบบนี้เลย ครับ เบอร์โทรศัพท์ของทางร้านนะครับ 0832386984 นะครับผมหรือทาง Facebook หรือทาง LINE ที่เราจะทิ้งลิงก์เราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ผมตั้มจากร้านตาตั้มแหลกก็ขอลาทุกท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
Come true. My dreams come true.